โอเคครับ หลังจากที่เราได้ออกมาจากหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวาออกมานะครับ แล้วก็ปั่นมาตามระยะทางนะครับ เส้นทางที่เราไปนะครับก็คือเราจะไปที่ท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับ เพื่อจะทำการลงเรือ แล้วก็ไปที่เกาะดอนแก้ว ดอนโพ เพื่อกราบไหว้สักการะบูชาองค์ปู่พญานาค ที่ขึ้นชื่อในอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนั่นก็คือปู่อือรือนาคราชนั่นเองนะครับ
โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปที่ ท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับ เพื่อ พานักปั่นนะครับ ทั่วประเทศของเรานะครับ ในวันนี้ นะครับ ไปกราบไหว้ขอพรบูชาปู่อือลือนะครับ เอ้ย อ่าอีกสักหน่อยนะครับ ก็จะถึงทางเลี้ยวลง ท่าเรือไท้เศรษฐีแล้วนะครับ ตอนนี้เราปิดท้ายขบวนครับ อันนี้เป็นทางลงเนินครับ ตอนนี้มาแชร์ทุกสีมารวมตัวกันแล้วนะครับ เขียวฟ้าม่วงแดง นะครับอีกประมาณสัก ร้อยสองร้อยเมตรนะครับก็จะถึงตรงทางเลี้ยวขวา เข้า ท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรง บริเวณทางโค้งเลี้ยวขวานะครับ นี่ต่อไปเราก็จะไปดูวิว บึงโขงหลงนะครับ <laughs> อยู่ลง
ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของบึงโขงหลงนะครับที่มีความยาวนะครับมากกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะลัดเลาะนะครับจาก อำเภอเซกานะครับไปถึงอำเภอ บึงโขงหลงนะครับระยะทางก็ประมาณเกือบ สิบห้า กิโลเมตรนะครับอีกสักครู่นะครับเราก็จะเลี้ยวขวาเข้า ท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับเพื่อเราจะทำการลงเรือไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่พญานาค อูลือนคราชนั่นเองนะครับ
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงท่าเรือไท้เศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือที่ทาง คณะนะครับ ผู้จัดได้จอง เรือไว้ให้กับผู้ มาปั่นในวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วงนี้ท่านที่มาถึงแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนครู่เดียวครับ
ที่ขึ้นชื่อในอำเภอบึงโขงหลงนั่นก็คือปู่อือลือนคราชนั่นเองครับ
น้ำดื่มอยู่ด้านในนะครับเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ น้ำดื่มอยู่ด้านในเดินตรงเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะสถานที่อย่างนี้นะครับ เป็นท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับอ่านะครับ ในส่วนของท่าเรือนะครับ ท่านใดที่อยากไป อ่าสักการะนะครับบนเกาะนะครับ ทางท่าเรือนะฮะมีในส่วนของอ่าเครื่องนะครับไหว้นะครับนะครับปู่อือลือบนเกาะนะครับนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวคุยกับทางอ่า
โอ้ยเย็นเย็นเย็น เย็นมากเลย เย็นจังเลย
อ่า
เหนื่อยไหม
ครับอ่าในส่วนของเครื่องไหว้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวคุยกับทางเจ้าของ
นะครับขอความปลอดภัยให้เกิดขึ้นองค์พญาปู่ฤาท่านก็จะ ดลบันดาลให้เราตามความเชื่อนะครับอันนี้คน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เรามีความเชื่ออย่างนั้นท่านใดที่มีความเชื่อและประสบความสำเร็จก็จะภาคภูมิใจนะครับ ก็ ตอนนี้ก็นำเรียนพี่น้องว่าถ้าท่าน ลงเรือนะครับ ถ้าท่านลงเรือก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการลงเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้ท่านสวมชูชีพนะครับก็ขอให้สวมทุกทุกท่านด้วยนะครับ ชูชีพเราป้องกันไว้ดีกว่าคอยไหวน้ำเก่งอยู่ไหวเก่งก็ก็ต้องสวมนะครับเพื่อเป็นกฎกฎกติกา
นี่ครับ ติดต่อลงเรือนะครับจำหน่ายใบสีท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับ
เพื่อให้เรานั้นเกิดความปลอดภัย นะครับ
ท่าเรือไปกับคนละห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้มีใบสีนะครับ
ชูชีพก็อยู่บนเรือนะครับท่านไปที่เรือก็จะเชิญครับเชิญครับครับ
อ๋ออันนี้ร้อยเก้าเก้า
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนะครับในนามกู้ภัยบึงโขงหลงสุลังกาฮัมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
พี่วางตะกร้ารวมๆกันไว้เลยนะคะที่เกาะเอาตะกร้าวางรวมๆกันไว้เลย
ผม จะมาดูแล ทางน้ำนะครับทางน้ำเน้นความปลอดภัยนะครับ
ขอแบงค์ย้อยนะคะ ขอแบงค์ย้อย
เวลาเวลานั่งเรือนะครับ เราจะมีชูชีพนะครับ บนเรือให้ทุกคนนะครับ อยู่บนเรือนะครับ จะมีเสื้อชูชีพนะครับ เราจะไม่เอาขา
เราจะไม่เอาขา หย่อนลงในน้ำนะครับเวลา
หย่อนลงในน้ำนะครับเวลา
เรือวิ่งนะครับ
เรือวิ่งนะครับ
ส่วนการขึ้นเกาะนะครับระเบียบการ
ส่วนการขึ้นเกาะนะครับระเบียบ
ท่าเรือเกาะดอนโพที่เรามองเห็นนะครับ
เกาะดอนโพที่เรามองเห็นนะครับ
จะมีทางขึ้นและก็ทางลงนะครับ เราจะขึ้นอีกทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่งจะมี staff คอยบอก เดี๋ยวผมจะ ไปกระจาย staff อยู่ข้างบนเกาะเนาะ ครับ เดี๋ยวจะแนะนำเราไปไหว้ที่เกาะแล้วก็เดินไปขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เดินลงสะพานไปนู่น ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนี่
ขอบคุณครับ ขอให้เดินทางขอพรโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอให้
สมปรารถนาทุกท่านครับผม
อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศ นะครับ การขึ้นเรือของนักปั่นนะครับ ตอนนี้ออกไปแล้วหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ท่าเรือไท้เศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือ หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตัวอำเภอบึงโขงหลงนะครับ ที่จะพาไปที่เกาะดอนแก้วเกาะดอนโพนะครับ ถ้าเป็นดอนสวรรค์ก็อยู่นู่นนะครับ
นับก่อนค่ะ จะไปอยู่ค่ะเดี๋ยวสุดท้าย
ไปเลยครับ
ไปอยู่ใช่ไหม
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการขึ้นเรือนะครับ
ไปแล้วนะ ยังว่างค่ะเชิญเชิญคันนี้ก็ได้ค่ะเรืออีกลำ
ยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยยกมือหน่อย โอเค นี่ครับเป็นบรรยากาศของนักปั่นนะครับที่ ลงเรือนะครับที่จะเดินทางไปที่ เกาะดอนแก้วเกาะดอนโพ อ้าว อ่า
รถเป็นอะไรอ่ะ
ตอนออกไปโบกมือด้วยนะครับ โอเคครับโบกมือเลยครับโบกมือครับ
กล้องนี้ครับ
โบกมือครับ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
โบกมือด้วยครับโบกมือด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับพี่
โอเค
ไม่เป็นไร
โอเคครับตอนนี้ขึ้นมาถึงเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นำทีมโดยคุณเล็กครับ
อ่า
สตาฟ
มาถึงแล้ว
สาวสวย นี่ครับ
ไม่ค่ะเขาบอกกลับเราไหนก็ได้จ้า
ไม่ใช่ชูชีพอ่ะ
ใส่ไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ถอดเสื้อ เป็นจ้าผมสูงลงน้ำด้วยเนี่ย
บายสวัสดีค่ะ เกาะดอนคาคุณยาคนนั้น
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดินตามหมอไม่เป็นอะไร
พรีเซนเตอร์ให้ตอนนี้ฮักนะบึงกาฬ
รักนะรักนะ